โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม แล้วก็มาเปิดคลังเกียร์ให้ดูด้วยว่า มีผู้ชมคนหนึ่งถามมาว่า ทำไมผมถึงสู้กับเวลตำนานได้สบาย แล้วก็อยากดูเกียร์ ก็ก่อนอื่นเลยทำไมผมถึงสู้กับเวลตำนานได้ เดี๋ยวผมจะหามาให้ดูสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน คือผมเนี่ยจะเลือก เวลตำนานที่ เขาใช้ Ranger ยุคเก่า Ranger ในยุคเก่าๆ อย่างเช่นเจ้าพวกโพไซดอน เนี่ยอย่างเจ้าบาว01นี่มันก็เก่าแล้วนะ มันสำหรับผมมันก็ไม่ใช่ตัวเก่งเวอร์แต่มันก็ยังถือว่าอยู่ในคลาสที่แบบ อยู่ในระดับ A อยู่ในระดับ A ได้ A บวกได้ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเก่งอ่ะอย่างเจ้ามงอย่างเงี้ย พวกเวลตำนานเนี่ยจะชอบใช้กันเห็นไหมเนี่ยอย่างคนนี้ก็เวลตำนานจะชอบใช้พวกมง พวกตัวเก่าๆที่มันหาได้ง่ายๆนะ ผมไม่ได้บอกว่าตัวพวกนี้มันไม่เก่งนะ มันเก่งนะ แต่มันไม่เหมาะสมที่จะเอามาใช้ในทีมป้องกันนะ ทีมนี้ไม่มีนะ ทีมนี้ไม่มี เดี๋ยวผมหาให้ดูสักหนึ่งตัวอย่าง อ่ะเนี่ยนี่อย่างทีมนี่เลย นี่เลยนี่อย่างนี้เลย อย่างเงี้ยคือสู้ผมสู้ได้นะ คือตัวมัน ถึงจะ max แล้วอ่ะ มันก็อยู่ในแค่ A บวกนะ มันไม่สามารถขึ้นไป S ได้ ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ในระดับ Ranger ใหม่ๆได้นะ มันจะอยู่ที่ A A บวก B B บวก ไออย่างเจ้านี่ก็อย่างเจ้านี่ก็อยู่ได้แค่ A นะ ถึงอัพเต็มผมก็ให้มันแค่ A ฮิเมะนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว บาวเสือ บาวไทเกอร์นี่ก็ ผมให้แค่ B บวก เจ้านี่ก็ให้แค่ A นะ ตัวนี้ก็ A ก็จะมีพวกตัวยุคใหม่อย่างเช่นช็อตกันนี่ก็อยู่ S ได้ ดุริยางนี่ก็อยู่ S ได้ มันก็จะประมาณนี้นะทีมเลเวล ทีม L ทีมตำนานนะที่ผมเลือกตีนะ คือผมจะเลือกทีมที่เขาใช้ Ranger ในยุคเก่าๆนะ คือมัน เอาง่ายก็คือมันเป็น Ranger ที่เขาไม่สามารถป้องกันทีมเราได้นะ ผมจะเลือกประมาณนี้ มาต่อในส่วนของเกียร์ <coughs> ขออภัย ในส่วนของเกียร์นี่ นะเดี๋ยวผมเลือกอ๋อไปมั่วซั่วหมด แล้วก็เลือกไปที่ทีม1นะ ผมใช้ทีม1เป็นหลัก ตัวแรก ผมใช้เป็นเกียร์ฟรี เกียร์7ดาวที่มีก็คือเป็นเกียร์เรียวนาด ผมใส่ออฟรถแร่ให้มันในอนาคตก็คงจะหาเกียร์ที่มันดีกว่านี้ อ่ะประมาณนี้ ในอนาคตผมก็อยากจะเสริมคอร์สเลียวนาดให้เจ้าตัวนี้นะ ตัวที่2เจ้านี่เป็น เอเลนลืมชื่อมัน <laughs> เอเลนผมใส่เกียร์7ดาวไปทั้งหมด2ชิ้นนะ ก็เป็นชุดของ ฟุตบะ ชุดอนุบาล เพิ่มเลือด เพิ่มหลบหลีก เพิ่มหลบ skill แล้วก็ผมใส่รถแร่ option รถแร่ อันนี้ยังเป็น option ที่น้อยอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปรีหาให้มันเยอะกว่านี้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพชร ส่วน ของประดับผมใช้เป็น เจ้านี่เลย อ่านชื่อไม่ออก อ่านไม่ทัน <laughs> เป็นใช้ skill ลด cooldown skill แล้วก็ระยะเวลาสร้าง ranger ใหม่ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะ เดี๋ยวอัพเต็มก็จะมาทำให้ดูอีกทีนึง ส่วนเกียร์โจมตีเนี่ย ผมยังใช้เป็นเกียร์ที่ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่จะเรียกว่าไม่ดีเลยก็ได้ มันเป็นเกียร์ที่ไม่ดีเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อนาคตผมก็อยากใส่เป็นปืนเลียวนาดนะ ถ้าได้มาก็คงจะดี ผมคงจะใส่ปืนเลียวนาดให้ ตัวที่2 ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยทุกคน โคนี่นักพนัน โคนี่นักพนัน เกียร์เป็นเกียร์ฟรีเลย ผมจะเน้นให้มันปล่อยตัวเร็วออก skill โอเค มันก็จะประมาณนี้นะ ตัวที่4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 ผมใช้เป็น shotgun shotgun ผมก็จะใส่เป็นเกียร์ฟรีนะ ผมใส่เป็นธนู ถุงมือเซลลี่ แล้วก็น้ำเต้า option เป็นเพิ่มเลือด ตอนผมถึงใส่เพิ่มเลือด เพราะว่า คือ มันยืนที่จุดเท่าไหร่เอ่ย ยืนที่จุด260 บางคนอาจจะชอบเป็นรถแร่โอเครถแร่มันก็ดีนะ แล้วก็หลบหลีกก็ดี แต่ผมใส่เป็นเลือด เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ตอนนั้นผมยังไม่มี ทองไปรีหา option ผมก็เลยได้ option นี้มา ผมก็เลยใส่ไปก่อนแล้วกัน ตัวต่อมาเป็นดาวินชี ดาวินชีนี่ก็ใส่เป็นเกียร์ฟรี เน้นออก skill เน้นปล่อยตัวเร็ว ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าทีมผมเนี่ยจะประกอบไปด้วยไฟไม้น้ำ ในหนึ่งทีมนะ จะประมาณนี้ ส่วนในทีม B นี่ก็จะเป็นทีมที่คอยเอาไว้เสริมทีมนะ ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวเสริม ตัวนี้เป็นตัวกันบิน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวป่วน ประมาณนี้ทุกคน